สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ หล่อจิตซับสไครบ์โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยครับ มันมีอยู่เรื่องเดียวครับ แต่ว่า คนเราเข้าใจ กันไปแตกต่างกัน แต่เข้าใจในหลายเรื่อง ทั้งที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน มันก็เลยทำให้ แต่ละเรื่องนั้นน่ะ มันไม่เจอ ความจริงสักที นะครับ แก้ปัญหาไม่ตรงจุดสักที วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะ มาบอกคุณ เพื่อให้ เห็นปัญหาที่แท้จริง ของ สิ่ง ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคุณ นะครับ เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องจิตวิญญาณนะครับ แต่ว่ามันแปลงเป็นได้หลายเรื่อง เนื่องมาจาก คล้ายๆว่า ระดับจิตของ มนุษย์เนี่ยครับ มันแตกต่างกันทำให้แปลงเป็นได้หลายเรื่อง เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยคือเป็น ความจริงเป็นจุดเริ่มต้นเป็นทางแก้ปัญหาของเรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้คือเรื่องของ การ ที่เราถูก คุกคามหรือถูกควบคุมโดย วิญญาณชั่วร้ายนะครับ แต่เราอะครับจะไม่รู้ตัว นะครับ เราจะไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว ถึงขนาดว่า มันกลืนเป็นตัวตนของเรา แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรา ครับ อันนี้มันคล้ายๆว่ามีวิญญาณชั่วร้ายครับ เข้ามาอยู่ในเรานะครับ เราเนี่ยครับเป็นวิญญาณดีนะครับ วิญญาณชั่วร้ายเข้ามาอยู่ในเรา แล้วมันกลืนไปกับตัวเราโดยไม่รู้ตัว นะครับ ซึ่งก็คือ มันเข้ามาควบคุมเราทางความคิดนะครับ ความคิดทำให้เกิด ความรู้สึกของการมีตัวตน พอมีตัวตนปุ๊บมันเป็นตัวตนใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงคือวิญญาณคือตัวเรานะครับ ไอ้ตัวตนใหม่ครับมันจะ เข้ามาทางความคิด กลายเป็นอีโก้ที่อยู่ ในมนุษย์นะครับ อีโก้ที่อยู่ในมนุษย์เนี่ยมันก็คือมีวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในมนุษย์ และวิญญาณชั่วร้ายครับมัน develop ครับ มันพัฒนามันเติบโต ตั้งแต่ มันตัวเล็กๆจนมันกลืนเรากลายเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่มันควบคุม ตัวตนที่แท้จริงหรือว่าควบคุมวิญญาณของเรา อันนี้ คือการ ถูกควบคุมจิต ครับมันอันเดียวกันกับที่ผมบอกว่ามีเสียงภายในนะครับเสียง ภายในที่เราได้ยินเสียงครับ ความจริงแล้วเราไม่ได้ยินเสียงจากหูเลยเราได้ยินเสียงผ่านความคิดอันนี้มันเป็นอันเดียวกันครับคือการถูกควบคุมจิตเนี่ยครับ กับการเข้ามาคล้ายๆว่าเข้ามาสิงของวิญญาณชั่วร้ายนะครับมันเรื่องเดียวกัน แล้วมันก็เรื่องเดียวกับ คนที่มีอาการป่วยทางจิต มันเรื่องเดียวกันเลย ถ้าคุณไปหาหมอแผนปัจจุบันนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณป่วยทางจิต คุณเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แต่ในความเป็นจริงแล้วเบื้องหลังของอาการป่วยที่หมอเขาวินิจฉัยทางกายครับ มันป่วยตั้งแต่ วิญญาณแล้วเพราะวิญญาณถูกวิญญาณชั่วร้ายมันควบคุมอยู่ เขาก็เลยป่วยโดยแสดงอาการออกทางกายนะครับอาจจะเป็นเรื่องพฤติกรรมที่แปลกๆไป เพราะฉะนั้น เรื่อง อาการป่วยทางจิตหรือคนที่เป็น โรคจิตนะครับมันอันเดียวกันกับการถูกควบคุมครับ มันเป็นเรื่องเดียวกันการถูกควบคุมจิตโดย มนุษย์ต่างดาววิญญาณของมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์อื่นนะครับ มันเรื่องเดียวกันครับแล้วก็ มันเรื่องเดียวกันกับที่ว่าคนไทยเราจะคุ้นเคยกับเรื่องนี้นะครับมันเรื่องเดียวกันกับที่ว่า คนนั้นเป็นร่างทรง คนนั้นมีองค์ คนนั้นติดต่อกับเทพ คนนั้น มีคล้ายๆว่าธรรมะสูงช่วยมาสอนมาโปรดสัตว์โลก อันนี้คือเรื่องเดียวกันคือวิญญาณชั่วร้ายมันเข้ามาควบคุมชีวิตมันเข้ามากลืนกินไปกับตัวเขา จนเขาไม่ได้เป็นเขานะครับเขาก็เลยเป็น ไอสิ่งที่วิญญาณชั่วร้ายมันบอก บางคนก็เป็นกูรูทางด้านจิตวิญญาณครับเขาเป็น ได้ยินเสียงภายในนะครับแล้วก็มีการออกสื่อแต่งหนังสือ จัดนู่นจัดนี่นู่นนี่นั่นใหญ่โตอันนี้ครับคือวิญญาณชั่วร้ายนะครับมันเข้ามาควบคุมเขามันอันเดียวกัน เรื่องที่ผมบอกเนี่ย ทุกอย่างนะครับว่าเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องจิตวิญญาณนะครับแต่มันต่างกันเพราะว่าความคุ้นเคยความ ชีวิตประจำวันของแต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะมันต่างกันเรื่องราวมันก็เลยต่างกัน ทีนี้ ถ้าจะแก้ปัญหาของคนเหล่านี้คือคนที่เป็นร่างทรงคนที่ มีสัมผัสพิเศษคนที่ทำนายทายทักคนอื่นได้คนที่รู้อดีตปัจจุบันอนาคตคนที่ป่วยเป็นโรคจิตคนที่ถูกผีสิงผีเข้า ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันวิธีการแก้ จะต้องแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุของมันคืออะไรต้นเหตุของมันก็คือที่จิตวิญญาณนะครับต้นเหตุของมันคือที่จิตวิญญาณ จิตวิญญาณนะครับคือต้นกำเนิดของเราทุกคนนะครับมีจิตวิญญาณมีต้นกำเนิดถ้าคุณต้องการที่จะหายถ้าคุณต้องการที่จะมีชีวิตเป็นของตนเอง ชีวิตที่คุณ ต้องการ มาทำชีวิตคุณให้ดีขึ้นน่ะถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนั้นนะคุณต้องกลับคืนสู่จิตวิญญาณกลับคืนสู่ต้นกำเนิดของตัวเรานะครับกลับเข้าสู่โลกภายในแล้วคุณจะสามารถหายได้ผ่านการเดินทาง สายจิตวิญญาณนะครับ ทีนี้ ผมบอกอย่างเงี้ย คุณก็ไม่มีทางเชื่อผมบอกว่า มันจะเป็นจริงเหรอมันจะเป็นได้เหรอเพราะพวกคุณไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คือมันเนียนมาก และเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่รอบข้างคุณ เพราะมันเนียนกลืนไปกับคุณมากจนแยกไม่ออก ใครที่ไม่เคยเจอประสบการณ์จริงอย่างผม ก็จะแยกไม่ออก แต่ผมเป็นผู้ที่เจอประสบการณ์จริงผมก็เลยนำมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้พวกคุณฟังเพื่อคุณจะได้ ระมัดระวังตัวเองเพื่อคุณจะได้ดูแลรักษาตัวเองเพื่อคุณจะได้รู้วิธีการที่จะเอาชนะไอ้วิญญาณชั่วร้ายที่มันพยายามเข้ามาควบคุมคุณนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก สัญญาณเตือน สำหรับคุณหรือคนรอบข้างคุณที่ เขากำลังถูกวิญญาณชั่วร้ายคุกคาม ควบคุม คลืบคลานเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา ผมบอกแล้วนะครับว่ามันยากมากที่คุณจะแยกระหว่าง วิญญาณชั่วร้ายที่มันเข้ามาคุกคามคุณกับ วิญญาณซึ่งเป็นคุณที่แท้จริงเพราะว่ามันเนียนจนเป็น มันเนียนไปกับนิสัย ไอ้วิญญาณชั่วร้ายนะครับมันอยู่ที่นี่นะครับแล้วมันก็มีอยู่เต็มเลยบนโลกนี้เพราะโลกนี้คือนรกแต่มันไม่มีชีวิตครับ มนุษย์เนี่ยครับมีชีวิต มันพยายามที่จะเข้ามามีชีวิตในมนุษย์โดยมัน ใช้วิธีการเข้ามาคือเข้ามาทางความคิด แล้วมันก็ หลอกมนุษย์ผ่านความคิดของคนอื่นๆอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเจอ ใครก็ตามเขาบอกว่าทักว่าเอ๊ะ คุณไม่มีหัวนี่ ระวังให้ดีนะคุณไม่มีหัว คนที่โดนทัก ก็คงจะตกใจทำไมมาทักฉันไม่มีหัวเอาแล้วฉันต้องแก้ไขแก้ไง ก็ไปแก้ไปรับขันไปดูหมอไปอะไรนู่นนั่นนี่แหละครับแล้วมันก็จะตกเป็นเหยื่อของวิญญาณชั่วร้ายพวกวิญญาณชั่วร้ายมันใช้วิธีหลอกอย่างนี้นะครับหลอกว่าคุณมีสัมผัสพิเศษหลอกว่าคุณมีองค์มันให้คุณมองเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ให้คุณอ่านความคิดของคนนั้นคนนี้เนี่ยครับมันหลอกเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันจะกลืนไปกับอะไรวิญญาณชั่วร้ายที่มันอยู่โลกนี้ที่มันไม่มีชีวิตอ่ะมันคุณกลืนคุณไปกับนิสัย มันพยายามหามนุษย์ที่มีนิสัยเหมือนมัน เพราะไอ้วิญญาณชั่วร้ายอ่ะมันคือวิญญาณที่เคยอยู่ที่นี่นะครับแต่มันเป็นego consciousness มันไม่ใช่ soul consciousness นะครับมันก็จะรู้ว่ามันมีนิสัยอะไรและมันจะเข้าพยายามกลืนไปกับคนที่มีนิสัยอย่างนั้นกับมันคือแฝงตัวเข้าไปกับนิสัย แฝงตัวเข้าไปกับสิ่งที่คุณสนใจจะเข้ามาอย่างนั้นแล้วมันจะเนียนไปกับคุณจนคุณแยกไม่ออกเลยว่า คุณถูกมันควบคุมคุณถูกมันคุกคามนะครับ มันจะเข้ามาทางนิสัยนะครับ มันยากที่จะสังเกตนะครับและก็ยากที่ผมจะบอกว่าคุณโดนควบคุมนะ คุณโดนถูกคุกคามนะคุณโดนสิงนะ มันยากที่จะบอกว่าเสียงภายในนั้นน่ะมันไม่ใช่คุณนะมันเป็นผีนะไม่มีใครเชื่อผมหรอกเพราะคุณไม่เคยเจอประสบการณ์จริงของตัวเองแต่ผมเจอแล้วผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังวันนี้นะครับผมจะบอก15สัญญาณที่จะบอกได้ว่า คุณกำลังถูกคุกคามคุณกำลังถูกควบคุมทางจิตนะครับ อันดับแรกอันที่หนึ่งนะครับ คุณรู้สึกถึง บางอย่างมันหยุดลงมันเงียบลงมันชะงักลงรู้สึกได้ถึงว่าบางอย่างในชีวิตของคุณหายไป มันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันขาดอะไรไปข้อที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง คุณมีอะไรบางอย่างครอบงำจิตใจคุณ มัน ครอบงำจิตใจคุณอาจจะเป็นเรื่องความกลัวความกังวลใจความวิตกกังวล ความโกรธ ความเศร้าใจอะไรอย่างบางอย่างมันครอบงำจิตใจคุณจนคุณเกิดพฤติกรรมบางอย่างอาจจะเป็นเรื่อง เสียใจ โกรธ เสียใจอะไรง่ายๆ คิด อะไรในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องครับแต่มันเพราะว่ามันโดนครอบงำครับทำให้คุณมีพฤติกรรมบางอย่างที่เกิด จากการครอบงำจิตใจคุณนั้นนะครับ อันที่3พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึก ออกทางกายเลยว่าคุณจะเป็นคนที่แบบ เหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลีย หมดแรงไม่ค่อยมีพละกำลังครับ หมดพละกำลังไม่มีแรงใจนะครับอันนี้เป็นอันที่3นะครับ อันที่4คุณจะมี อารมณ์ขึ้นขึ้นลงได้ อารมณ์คุณจะสวิง สวิงเพราะอะไรสวิงเพราะความคิด เพราะมันจะเข้ามาทางความคิด ส่วนใหญ่แล้วความคิดมันจะเป็นความคิดที่มันทำร้ายความรู้สึกและอารมณ์นะครับคือทำร้ายตัวมันเองเพราะฉะนั้นอารมณ์คุณก็จะสวิงมากเหวี่ยงมากนะครับตอนนี้อารมณ์ดีอยู่สักพักหนึ่งมีอะไรเข้ามาในความคิดปุ๊บคุณก็แวบไปอารมณ์โกรธแล้ว พออีกสักพักหนึ่งมีอะไรเข้ามาในความคิดปุ๊บคุณก็เสียใจแล้วร้องไห้แล้วฟูมฟายแล้ว เนี่ยแหละครับคือ อารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงเพราะ มันมาทางความคิดนะครับ อันที่5คือ คุณ รู้สึกว่ามีบางอย่าง แต่อธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ คือมันมีปัญหามันมี อะไรบางอย่างในใจแต่ซึ่งไม่สามารถพูดออกมาได้ไม่สามารถอธิบายให้คนที่อยากจะช่วยเหลือคุณ เข้าใจได้มันติดขัดมันอึดอัดไปหมด คือ และคุณเวลาคุณอธิบายให้คนอื่นนะครับ มันก็ไม่ปฏิปต่อเป็นเรื่องคนอื่นก็ไม่เข้าใจ เนี่ยครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันบล็อกจักระนะครับทำให้เราไม่สามารถแสดงความ รู้สึก เราไม่สามารถคล้ายๆว่า กระชับในการเล่าเรื่องหรือบอกเรื่องราวต่างๆได้เพราะว่าจักระบางจักระนี่ถูกบล็อกนะครับ การอธิบายไม่ได้เนี่ย เมื่อคุณอธิบายไม่ได้ ก็หาสาเหตุไม่ได้ ต้นตอไม่ได้ว่าคุณเป็นอะไรนะครับเพราะมันโปรแกรมให้คุณแบบ เกิดอารมณ์นั้นๆแต่คุณบอกไม่ได้หรอกว่าคุณเป็นอะไรนะครับอธิบายไม่ได้ อันที่6ครับ คุณได้ยินเสียงภายใน เสียงภายในผ่านความคิดนะครับก็คือไอ้ V2K ที่ผมเคยบอกนะครับ ได้ยินเสียงภายใน ที่บอกคุณบางอย่างในทางลบ อย่างเช่นบอกวิธีการผิดๆบอกวิธีการลบๆบอก ว่าคนคนนั้นนิสัยไม่ดีคนคนนี้ไม่ดี คนนี้แหละดีซึ่งไอ้คนที่บอกว่าดีอ่ะมันไม่ดี เนี่ยแล้วมันทำให้คุณขัดข้องหมองใจกับคนที่คุณ โดนบอก คนที่มันบอกคุณผ่านเสียงภายในอะครับ มันคือคล้ายว่ามันโปรแกรมคุณมันบอกคุณอย่างนั้น ถ้าคุณเชื่อไปตามมันนะครับ คุณก็จะเกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับ อันที่ 7นะครับ คุณรู้สึกว่า มันมีบางอย่างอยู่กับฉัน และมันไม่ใช่ฉัน คุณรู้สึกเป็นในๆว่า ไอ้นี่มันไม่ใช่ฉันนี่ แต่คุณรู้ว่ามันมีเสียงรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับ แต่คุณไม่สามารถบอกได้ว่า มันเป็นอะไร แต่รู้ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ใช่ฉันนะครับ และมีบางอย่างที่ไม่ใช่ฉันทำให้ฉันทำอย่างนั้นทำให้ฉันทำอย่างนี้ นะครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ฉันนะครับ อันนี้เป็นข้อที่7นะครับ ข้อที่8นะครับ ไอ้พวกนี้มันมาตามนิสัยครับ มันจะทำให้ เรานะครับมีนิสัยในการติดบางสิ่งบางอย่างทำบางสิ่งบางอย่าง เป็นพฤติกรรมเป็นประจำ จนเป็นนิสัย เดิมๆซ้ำๆอันนี้ครับมันมาอย่างเช่น นิสัย ชอบเข้าห้องน้ำนาน คุณไม่รู้หรอกว่ามันตามคุณไปในห้องน้ำมันสะกดคุณอยู่ในห้องน้ำนานอย่างนั้นนะครับมันกลืนจนเป็นคุณรู้สึกว่ามันธรรมดานี่แต่คุณหารู้ไหมมันเข้ามาในครอบครัวคุณแล้วนะครับ ทำให้คุณมีการ ติดบางอย่างเสพติดเป็นนิสัยอย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องของ การสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเป็นต้นมันมากับสิ่งที่คุณทำเป็นประจำเสพติดเป็นประจำนะครับ อันที่9นะครับ ลักษณะที่9คือ คุณมีความจำสั้น หรือว่าความจำไม่ดี อาจจะเป็น เรื่องราววันนี้คุณจำไม่ได้แล้ว คุณทำผิดอะไรไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะคุณทำร้ายคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะวันนี้พอวันพรุ่งนี้ปุ๊บ คุณลืมเรื่องราวของวันนั้นไปแล้วอะเมื่อวานไปแล้วอะวันพรุ่งนี้ปุ๊บคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งไปแล้ว นั่นคือแล้วคุณจะไม่สำเนียกหรือไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ความรุนแรงหรือความ ไม่ดีที่คุณทำอะ เพราะมันโปรแกรมให้คุณจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะมันมาจากความคิดนะครับ อันที่10นะครับ คุณจะเป็นคนที่ไม่มีสมาธิ ไม่มีความสามารถในการจดจ่อบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่น เวลาจะทำงานบ้านอย่างเงี้ยทำอันนี้อย่างแล้วค่อยเดี๋ยวไปทำอย่างพอเห็น ใบไม้ตกมาก็ ขยับไปกวาดกวาดจะไม่ทันเสร็จเลย ก็ไปกิน น้ำ ซึ่งมันไม่มีความสามารถในการโฟกัสนะครับไม่มีสมาธิในการไม่มีสมาธิกับเรื่องบางอย่างหรือการกระทำบางอย่างนะครับ อันที่11คุณรู้สึกสับสนในตัวเอง สับสนว่า ฉันจะทำอะไรดี ฉัน อยากจะทำอะไรฉันชอบอะไร แท้จริงฉันชอบอะไรฉัน ทำไปทำไม อย่างเงี้ยคือความสับสนจะเกิดขึ้นในคุณนะครับ อันที่12นะครับ12นะครับ คุณมีความกลัวความวิตกกังวล อย่าง ไม่สามารถอธิบายได้ ไม่รู้ว่ากลัวทำไมอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเงี้ย กลัวคนมาแอบดู ทั้งที่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องอย่างเงี้ย ปิดบ้านไม่ชิด ก็ยังกลัวคนมาแอบดู คุณไม่รู้ว่าคุณกลัวทำไมและคุณก็มีความวิตกกังวลไม่รู้ว่าวิตกทำไม ไม่มีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบัน หมายความว่าปัจจุบันเขาอยู่ตรงนี้แต่ในความคิดเขานะครับไปอยู่ที่อื่นแล้วคือวิตกกังวลกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวครับวิตกในสิ่งที่ไม่ควรวิตกครับ13มีลักษณะของการฝันร้าย วิญญาณชั่วร้ายนะครับมันสามารถ ทำให้เราฝันร้ายนะครับ ถ้าฝันร้ายบ่อยๆฝันร้าย ในบางครั้งที่มันเหมือนรู้สึกเป็นจริงนะครับ รู้สึก มันน่ากลัวอันนี้แหละครับคือวิญญาณชั่วร้ายนะครับอันที่14นะครับ รู้สึกว่าตนเองถูกจับตามองรู้สึกว่าตนเองถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญคนอื่นต้องคอยมองต้องคอยตรวจเช็คเราต้องคอยจับต้องเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไง คนอื่นจะคอยดูอะไรเรา เขาจะคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยไม่มีใครมาคอยจับจ้องไม่เคยมีใครคอยจับตามองเขาเลยแต่เขาจะคิดอย่างนั้นนะครับ อันที่15นะครับ รู้สึกว่า มีบางอย่างอยู่กับเขา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่กับเขา อย่างเช่น อยู่ที่บ้านนะครับ สมมุติว่าไม่มีใครอยู่เลยเขาอยู่คนเดียวแต่เขารู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่กับเขา อาจจะคอย จ้องมองหรือคอย ควบคุมหรือคอยสอนหรือคอยบอกอะไรเขาอยู่ อย่างเงี้ยแหละครับคือ ความรู้สึกของคนที่ถูกควบคุมเขาจะรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ด้วยกันกับเขานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอย่างเช่น ในบ้านสถานที่เขาอยู่มันจะมีบางพื้นที่ที่มี อุณหภูมิเย็น อันนั้นนะครับเขาจะรู้สึกได้ นะครับว่า มีบางอย่างที่เขาคล้ายๆว่าสามารถที่จะติดต่อหรือคอนแทคหรือสามารถที่จะ พูดคุย อะไรได้ ซึ่งอันนั้นน่ะมันไม่ใช่เขา นะครับมันคือวิญญาณชั่วร้ายที่พยายามเข้ามาอยู่ในเขานะครับครับอันนี้เป็นนะครับ15ตัวอย่าง ของ สัญญาณที่คุณจะสามารถตรวจสอบได้ว่ามันกำลังคุกคามเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว มันยากครับที่คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะบอก แต่ถ้าคุณลองสังเกตตัวคุณเอง หรือว่าคุณลองสังเกตคนรอบข้างคุณอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนคุณที่เขามีพฤติกรรมแปลกๆเขามีนิสัยเปลี่ยนไปเขาชอบแปลกแยกเขาชอบ อยู่คนเดียวเขาชอบทำอะไรซ้ำๆที่เป็นแพทเทิร์นนิสัยเดิมๆนะครับ อย่างนี้แหละครับมันจะควบคุมและมันเนียนไปกับคุณโดยไม่รู้ตัว จนคุณถูกควบคุมไปแล้วจนคุณไม่รู้ตัว คุณจะมารู้ตัวอีกทีตอนไหนรู้ไหม ตอนคุณสร้างเรื่องราวที่มันรุนแรง เกิดเรื่องราวเกิดความเศร้าโศกเสียใจให้คนอื่นเกิด สิ่งที่ไม่ดีเกิด การสูญเสียเกิด การ สัมพันธภาพ ที่ถูกทำลายไป อย่างเงี้ยครับ แต่ละคนจะเริ่มห่างๆออกไปนะครับเพราะว่าคุณไม่รู้ตัวว่าคุณโดนควบคุม และเพราะมันมากับนิสัยของคุณและมันพัฒนาไปกับนิสัยของคุณเนี่ยแหละครับคืออีโก้ควบคุมวิญญาณนะครับมันอันเดียวกับผีสิงมันอันเดียวกับคนที่มีการป่วยทางจิตมันอันเดียวกับการถูกควบคุมจิตมันอันเดียวกันกับเสียงภายใน ก็คือการที่มันเข้ามาทางจิตภายนอกนะครับแล้วพยายามเข้ามาหาสู่จิตชั้นในนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเป็นเรื่องของ สัญญาณ ที่จะทำให้คุณรู้ตัวว่าคุณโดนควบคุมอย่าลืมนะครับการโดนควบคุมเนี่ยกับเรื่องราวของผีสิงเรื่องราวของ คนป่วยทางจิตเรื่องราวของร่างทรงเรื่องราวของมีองค์มีญาณมีฌานอะไรครับมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณครับหวังว่าคลิปนี้ควรจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับยังไงผมขอความกรุณาสนับสนุนผม ในการทำคลิปด้วยนะครับที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ